สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลคือเก่าครับผม อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินไอ้แกงหน่อไม้ไร่ครับผม แกงหน่อไม้ไร่ใส่ไอ้ดอกบักฟักทองครับ หรือว่าดอกบักอึเนาะครับเนาะ ใส่ผักสะแงะหอมๆ น้ำลายไหล <laughs> ผักก็บ่มีหยังหลายครับผม ผักกาด ผักกาดน้อยเนาะครับ แล้วก็มีผักแว่นครับผม ผักแว่นกินกับแกงหน่อไม้เนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหิวข้าวชาแนลเนาะครับเนาะ มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง มาแซ่บๆ นำกันครับผม หิวข้าวละ ข้าวนึ่งมาฮ้อนๆ พี่น้อง โอ้ย บ่ได้กินดนครับ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไร่ครับผม โอ้ ใส่ลูกโดดเข้าท่าเลยเนาะ <laughs> บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับผม ถาดบักใหญ่ครับ แกงหน่อไม้ใส่ยอดฟักทอง ผักแว่นครับพี่น้อง กินกับแกงหน่อไม้ โอ้ เข้ากันเลยพี่น้อง ม่วนๆ ใส่เลยครับผม แซ่บคักครับผม ผักกาดจ่อนพี่น้อง โอ้ย ผักกาดน้อย ลูกโดด ฟ้าคือมืดเร็วนะมื้อนี้ ใส่ยอดนี่มันสิออกหวานๆ ครับผม ยอดไอ้ดอกบักอึครับผมเนาะ ถ้าแม่นทางเหนือมันก็ฮ้องไอ้ดอกบักฟักแก้วครับผม ลมเย็นดีขนาดครับ ของเข้ากันครับผม ผักแว่นนา หนังไก่ทอดครับผม กรอบขนาด ซดคำโอะๆ เลยครับ คำใหญ่เลย แกงหน่อไม้นะ แซ่บคักครับผม บ่ได้กินโดน แซ่บครับผม แกงใส่ดอกบักอึ หรือว่าดอกฟักแก้วครับผม ฟังเสียงเลย จิหรีดจิหล่อฮ้องพี่น้อง แซ่บ <laughs> แซ่บคักครับผม ข้าวเกือบเบิดติ๊บ แกงหน่อไม้ไร่ใส่ดอกบักอึครับพี่น้อง ดอกบักอึกับใส่ผักไอ้สะแงะ หอมๆ ทางเหนือเพิ่นฮ้องว่าหอมแย้ครับ <laughs> มื้อนี้เบิดครับแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไร่แซ่บๆ อิ่มคัก ว่าโดนๆ ได้กินเทื่อพี่น้อง แซ่บคัก กินน้ำจักบาดกันพี่น้องบัด เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ต้อนน้องไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับผม ช่วงประมาณค่ำๆ แหน่หน่อยครับผม ฝากพี่ต้อนน้องไว้สำหรับผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับเนาะ ที่ว่าบ่ได้สัมผัสบรรยากาศบ้านๆ นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อิ่มแล้วครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ที่เข้ามากดติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้ช่องหิวข้าวชาแนลนะครับเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ